สวัสดี เอฟ ซี เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ เดี๋ยววันนี้มาดูเทรลเลอร์หัวยาวหน่อย คันนี้เทรลเลอร์คุณปูนะครับ อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ เป็นเทรลเลอร์หัวยาว อ่า เครื่องยนต์ Isuzu หก บี จี หนึ่ง ครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงนะครับ ตอนนี้ก็ ช่างกำลังเอาหม้อน้ำไปทำนะครับ โอ้ระบบสปริงใช้ได้ครับ สี พ่นและกันสนิมแล้วครับ พวงมาลัย power ด้วย หก บี จี ครับ ฝาแดง ร้อยเจ็ดห้าเลยนะ ร้อยเจ็ดห้านี่ก็ถือว่า แรงเรือๆครับ โดยมากหัวยาวก็ ร้อยสี่ห้า ร้อยหกห้า ตัวนี้ร้อยเจ็ดห้าครับ หม้อน้ำถอดไปไปซ่อมนะครับหม้อน้ำมันรั่วนะครับ <coughs> เป็นหัวยาว หัวไม้ครับ หัวไม้ หัวไม้ เดี๋ยวมาดูภายในนะ ภายในนี่ โอเคอยู่ครับ โอเค <coughs> มายังไม่ผุนะครับ ยังไม่ผุนะครับ ภายใน เพดานก็ มายังไม่ผุนะครับ ถือว่าสภาพนี่ โอเคเลยนะครับผม เอาไปขัดแล้วก็ทำสีใหม่เลยสวยเลยครับ มาดู เอา ถังน้ำมันนี่ ใหญ่ๆเลยครับ คัสซีนี่ก็เนาะ มีผุๆหน่อยนะครับคัสซี อ่า มาดูเพลาครับ เพลาเดียวนะ เพลาเดียว รุ่นเดิมๆนะครับผม มาดูกระบะนะครับ พื้นนี่ปูด้วยพื้นเขาเรียกว่าอะไรนะ พื้นมีลายด้วยนะครับ กันลื่นกัน ไหลนะครับ ขึ้นแมคโครครับผม ขึ้นแมคโคร ตัวนี้นี่ เอาไปทำเป็นหางขึ้นรถเกี่ยวได้ครับ มาดูเพลาหน่อย เพลาโบกี้ ตัวนั้นนี่ ลูกยางน่าจะต้องเปลี่ยน ตามสภาพครับ ตามสภาพดูคัสซีครับผม โอ้ เอา เออ เอฟ ซี พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ให้ดูคัสซีนี่ ก็พอใช้งานได้ครับ คันนี้ รถเทรลเลอร์ สิบล้อครับผม ราคาก็พูดคุยกันได้ครับ ราคา อ่าตั้งไว้ที่ แสนแปดหมื่นครับแสนแปดหมื่น นี่ ใครสนใจนะครับ เป็นเทรลเลอร์คุณปู่ครับคุณปู่ เอาไปไว้ขึ้นแมคโครขึ้นรถเกี่ยวได้ครับ ตั้งไว้อยู่ที่สิบแปดนะสิบแปด เผื่อพี่น้องท่านใดสนใจครับเอาไปใช้งานนะครับ เดี๋ยว เอาหม้อน้ำมาก็ใช้งานได้เลยแหละ พวงมาลัย power ด้วยนะ <coughs> เป็นพวงมาลัย power ครับ นี่ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ โทรมาสอบถามก็ได้ครับ เอาเดี๋ยวมาดูคานล้อหน้าหน่อย คานล้อหน้าเนี่ยอิสุเดิมครับผมยังไม่ได้ขยาย ยังเป็นคานเดิมๆนะครับ ถ้าขยายมาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ เอาสนใจก็โทรมาครับ โทรมา เบอร์โทร เดี๋ยวทิ้งไว้ที่ คลิปนี้นะครับโทรมาครับ สำหรับ หัวยาว โอ้ ระบบเบรกน่าจะเป็นเบรกลมธรรมดานะครับ ลมธรรมดา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับหัวยาว
มีครบหมดครับพี่
ฮะ
มีครบหมด
เอกสารครบบ่
ครับผม
อืมนี่ครับ ก็ เพิ่งเอามาจอดบ้างเนาะ
ครับเพิ่งเอามาจอดพอดีเอาหม้อน้ำไปทำนะหม้อน้ำมันรั่ว
อันนี้ อ๋อ นี่ครับเอาใครสนใจก็โทรมา <laughs> อันนี้ขึ้นแมคโครได้ได้ ถึง ร้อยสี่สิบขึ้นได้ไหม
ได้ครับ
ได้เนาะ แต่ถ้ารถเกี่ยวก็ขึ้นได้สบายนะไปทำต่อหางต่ออะไรเนาะเออ นี่ครับ เอายังไงก็โทรมาครับโทรมานะครับ